ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ชมช่องเกษตรชาวบ้านวิถีพอเพียงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเสาร์วันที่ 27 กันยายน 2564 นะครับผมมาอยู่สำนักงานขนส่งนะครับเป็นครั้งที่2นะครับเพื่อจะมาต่อใบอนุญาตขับรถยนต์นะครับหรือใบขับขี่นะครับที่หมดอายุนะครับครั้งแรกที่ผมลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าวันที่ 20 กันยายนกรกฎาคม 2564 นะครับ 20 กรกฎาคมผมจองคิว เอาไว้นะครับแล้วว่าต่อใบขับขี่แต่ว่ากรมการขนส่งนะสั่งปิดนะครับปิดเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนานะครับหรือโควิด -19 นะครับก็ผมก็บ่ได้ทำนะครับจนสถานการณ์ผ่อนคลายลงมานะครับตั้งแต่1กันยายนนะครับ1กันยายนมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็กรมการขนส่งก็เลยผ่อนคลายแล้วก็ให้สามารถ ใบขับขี่หมดอายุนะครับก็ได้ให้จองคิวนะครับให้สิทธิ์ในส่วนของผู้ที่อบรมนะครับอบรมแล้วแล้วก็จองคิวไว้แล้วแล้วบ่ได้ต่อนะครับก็คือตัวนี้ก็ให้สิทธิ์เข้าไปจองใหม่นะครับจองใหม่สำหรับมื้อนี้นะครับผมมาถึงแล้วนะครับก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยใช้เวลาอยู่ประมาณอยู่บ่ถึง30นาทีนะครับ30นาที กับเอกสารที่ผมนำเตรียมมานะครับหลังจากที่ผมจองคิวในระบบแล้วนะครับก็คือ บัตรประชาชนนะครับฉบับจริงนะครับแล้วก็ใบขับขี่ที่หมดอายุนะครับฉบับจริงนะครับแล้วก็หนังสือรับรองแพทย์นะครับที่บ่เกิน1เดือนนะครับหลังจากเขาได้มาแล้วนะครับก็มาติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับก็จะได้ตรวจสอบรายชื่อที่เขาจองไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็เอาเอกสารนะครับส่งเอกสารให้เจ้าหน้าที่แล้วก็รอดำเนินการนะครับ ดำเนินการก็คือขึ้นตรวจสอบวัดสายตานะครับแล้วก็ขับขี่นะครับในอุปกรณ์นะครับแล้วก็รอถ่ายบัตรนะครับ ก็คือนี่คือเสร็จสิ้นกระบวนการในส่วนของก็ใช้เวลาบ่โดนนะครับ แจ้งข่าวให้พี่น้องนะครับฟังนะครับก็คือในส่วนตอนนี้นะครับคนที่ตอนนี้ใบขับขี่หมดอายุถึงแม้สถานการณ์จะผ่อนคลายนะครับก็ถือว่าแบบว่ายังบ่มีเวลานะครับขอให้รีบจองในระบบไว้ก่อนนะครับแล้วก็เลือกวันที่จะไปอบรมนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์เริ่มดีขึ้นในส่วนของเจ้าที่ตำรวจก็ลงปฏิบัติหน้าที่นะครับตามแยกต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกดูแล การเกิดอุบัติเหตุตามถนนนะครับ แล้วก็ถ้ามีการเรียกเจอตรวจจับนะครับมันอาจจะมีปัญหาแต่ว่า เฮาต้องเอา หนังสือจองคิวนะครับ ไปยืนยันกับเจ้าที่ตำรวจนะครับ ว่าเฮาได้ถึงเฮาได้จองคิวไว้แล้วนะครับถึงสถานการณ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้เจ้าที่ตำรวจก็ฮู้คือกันว่า ผ่อนคลายแล้วเฮาต้องเอาตัวเอกสารฉบับนั้น ไปยืนยันว่าเฮาได้จองคิวแล้วถึงเวลาไปสอบนะครับ เพราะว่ามีในส่วนของพี่น้องที่ขับรถนะครับขับรถโดยสาร และก็รถบรรทุกนะครับ ก็โดนเจ้าที่ตรวจสอบนะครับ ก็ ผมก็เลยถามว่าแล้วใบขับขี่หมดอายุนี่จับบอนะครับ ก็ยังให้อนุโลมนะครับยังให้อนุโลมอยู่นะครับ แต่ว่า ก็อยากฝากพี่น้องนะครับเฮาก็บ่อยากชะล่าใจเวลามันเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยก็มันก็ต้องใส่ในส่วนของผู้ที่มีใบขับขี่นะครับก็ทั้งประกันทั้งหลายๆอย่างนะครับ คันถ้ามันขาดก็เฮาก็สิฮู้ว่ามันขาดอะคือมันก็เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ นี่ก็คือพี่น้องนะครับที่จองคิวไว้นะครับแพทพัด2นะครับรุ่นที่ 2 ก็คือช่วง 10 โมงถึงเที่ยงนะครับ10 โมงถึงเที่ยง50คนนะครับจะยังบ่ทันให้ขึ้นเข้าไปทั้งตัวอาคารนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้คนหลายนะครับ ในส่วนการที่เฮ็ดพรบนะครับพรบต่างๆนะครับ ช่วงนี้นะครับปกตินะครับปกติคือเก่านะครับ ฝากเตือนภัยนะครับ เตือนภัยพี่น้องนะครับ ที่ จะไป ซื้อใบขับขี่นะครับซื้อใบขับขี่หรือจะไปบอกว่าโอนเงินไปให้แล้วนะครับไปแล้วนี่สามารถเฮ็ดใบขับขี่ได้เลยบ่มีนะครับพี่น้องบ่มี เพราะว่าการสีอบรมในส่วนของเอกชนนะครับ อบรมแล้วนะครับ ในส่วนของการถ่ายบัตรนะครับถ่ายบัตรก็ต้องมาติดต่อที่สำนักงานขนส่งยืนยันตัวตนนะครับกับคนส่งนะครับ ก็และก็ สำหรับการดำเนินการของรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ ผมก็ได้ชำระนะครับชำระไป 505 บาทเท่านั้นนะครับ505 บาทเท่านั้นนะครับบ่ได้เสียหลายนะครับ ตามที่กำหนดไว้นะครับ สำหรับผู้ที่จะเฮ็ดใบขับขี่ใหม่นะครับ คือการอบรมนี่ก็ต้องเอามาอบรมที่กรมการขนส่งนะครับ หรือสำนักงานขนส่งแต่ละจังหวัดนะครับ หรือในส่วนของสำนักงานเอกชนที่กรมการขนส่งรับรองนะครับ แต่ว่านะครับหลังจากอบรมแล้วนะครับ ก็ต้องมา ยื่นเอกสารที่กรมการขนส่งอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเขาต้องถ่ายบัตรติดบัตรประชาชนยืนยันตัวตนนะครับ ทดสอบตามมาตรการนั่นมาตรการของกรมการขนส่งนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ ในผู้เฮ็ดใบขับขี่ใหม่นะครับ สำนักงานเอกชนจะบ่สามารถออกให้ได้นะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องนะครับสำหรับข่าวๆนะครับ ช่วงนี้นะครับยังสถานการณ์ยังบ่ทันดีขึ้นนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะผ่อนคลายแล้วนะครับ ผมอยากให้พี่น้องโทรสอบถามสำนักงานสาขานะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ก็ มีแนวทางนะครับ ผมจะมาแจ้งเตือนพี่น้องอีกที่หนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ